ด้านนี้เลยค่ะแม่ น้องหนูเปิดสิลูกคุณแม่ขึ้นเลย เป็นสิริมงคลให้ลูก คุณแม่ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะแม่ จ้า ระวังหัวนะคะ ระวังหัว ระวังหัว อ่า อันนี้แม่ไหว้แม่ยานางได้ อันนี้เลยค่ะ ไหว้แม่ยานางได้เลยค่ะแม่
มงคล
ใช่ค่ะ อันนี้คุณแม่เอาของพวงมาลัยด้านหน้าเลย ด้านบนนะคะแม่ ตรงนี้นะจ๊ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็นี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะแม่ ให้ไปเฮงๆปังๆนะคะ
สาธุ
โอเค เดี๋ยววางไว้ด้านหน้าได้เลย จ้ะ โอเค ตรงนั้นแหละค่ะ วานแม่บีบแต่ดังๆสามครั้งค่ะแม่ ดังๆเลยเด้อกดกดได้เลยค่ะ
ตรงนี้แหละคะ
ตรงนี้เลยค่ะ กดเลย กดเลย เดี๋ยวนะ กดตรงนี้ กดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงกลาง นั่นแหละค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ เอฟ ซี ด้านหลังของเกดนะคะ เห็นไหมคะ จัดสดกับเกดไปเลยค่ะ ดูรถเมื่อวานไม่ถึงสิบนาที ลองรถปุ๊บ รถสวยๆคันนี้กลับบ้านไปเลยค่ะ เอฟ ซี คนไหนสนใจรถครอบครัวนะคะ เกดมีเลือกหลายคันเลยค่ะ รถไม่ดีสมชายไม่ขาย บ๊ายบายค่ะ